เมล่อน
เมล่อน มันอยู่เมืองนอกไงว่าเมล่อน
เมล่อนแข็ง มันกรอบ เมล่อน พ่อลองกินแหละ เมล่อนกรอบแข็ง มันเป็นลูกปลาย
สวัสดีครับ พบกันกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ <laughs> เห็นแล้วครับ สีส้มสวยงามทีเดียว หวานหอม ชื่นใจอร่อยอร่อยนะครับ และมีประโยชน์ แหมต้องบอกว่าคุณแม่ยายของผมนี่ท่านขยันมากๆ ปลูกทุกอย่างนะครับที่ลูกหลาน ชอบกินนะครับ มีอะไรชอบกินแกไปศึกษาหามาปลูกนะครับสวนไปหมดเลยนะครับน่ารับประทานสวยงามด้วย นะครับต้องบอกว่าสวนของคุณแม่ยายที่ชุมพรเนี่ยหลากหลายผลไม้นะครับ เช่น มะพร้าวน้ำหอมนะครับ กล้วยเล็บมือกล้วยหอม นะครับและน้อยนาโอ้หลายอย่างนะครับ หลากหลายจริงๆและเสาวรส ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดนะครับที่คุณแม่ยายผมปลูกแถมปลอดสารพิษอีกด้วย รับประทานอย่างเดียวครับรับประทานแล้วก็แจกไม่มีขายครับใครมาที่สวนเนี่ยยิ้มเลยเพราะว่าแจกครับ เด็ดรับประทานได้เลยนะครับ หวานอมเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยวนะครับหอมมากๆหอมมากๆใส่น้ำแข็งยิ่งเข้ากันเข้ากันนะครับแก้วหนึ่งแก้วสองต่อไปเรื่อยๆอร่อยแบบเพลินไปเพลินไปครับ ท่านใดนะครับยังไม่เคยรับประทานก็ต้องบอกว่าผมก็เพิ่งได้มารับประทานเมื่อไม่กี่ครั้งนี่แหละครับ ถ้าท่านใดยังไม่เคยรับประทานนะครับแนะนำเลยครับลองชิมสักแก้วแล้วจะติดใจนะครับปลูกก็ง่าย